เขาเจ้าบ่มี
มาได้หลายกินเขาน้องเขา
ปาดก้อยจานละต้มห้าสิบต้ม
สี่สิบบาท
ต้มสี่สิบบาท
อยู่บ่ตาบ่กินน้ำออกไปผุนอ่ะ
ปาดเพิ่นเนี่ย
ก้อยสองถ้วยลอย
ก้อยสองถ้วยร้อยพี่น้องเอ้ย
มาหน้าสามสาม
เอาติ๊บเขาไปผุนอ่ะ
สี่ถุงหมดแล้ว
ออนไลน์อีกเหรอเจ้า
กินก็ได้ดอกข้าวเดียว
เออยังกินเนี่ยเหรอพ่อ
นี่
เมื่อวานเขา
เดี๋ยวข่อยข่อยสิไล่สดมาในเจ้าบ้านนั่นเดี๋ยวข่อยสิไล่ให้เจ้าบ้าน
เอาน้ำไปผุน
เออเดี๋ยว
เขาบ่เกิดมาสามผู้เดียว
ของเขาว่าเกิดให้แมงตุ้มมาสาม
ไอ้น้ำล้างมือเอาน้ำมาล้างมือเนี่ย
กินน้ำกินหลัง
เอาน้ำกินล่างเอาโหลด
อืมแล้วเนี่ย
ต้มหัวปลาทูเลยนะ
นั่นนะคะมันกินอ่ะ
มันสิมีแล้ว
เขาเห็ดสาดเมื่อเองครับ
โอ้ยก้อยก้อยห้าสิบบาท
คือเรื่องเอง
มันมาเอ้ยไม่เจอหัว
เออยังว่ากันมาทั้งนี้บ่กินลาบประจ
คือประจำเท่านี้
ร้านสี่แยกกัน
ำตัดอ่อย
มันสิแองมันเพิ่นหน่อยนั่นมัน
ตัวน้อยแห้ง.